อาค่ะวันนี้าองาพที่สัมาบรรยากาศเปยังไงครบคุณอาต้องว่าบรรยากาศในการจัาพรากามุคคลื่นู่มากเลยึ่สมัยก่อนเนี่ย มันก็ไม่ได้คลื่นขนาดนี้เดีย๋ยวนี้คนตื่นตัวมากเพราะว่าหนังไทยมันพัฒนานไปเรื่อยพอพัฒนา,าไปเรื่อยทักให้คนสนใจคนอยากจะมาดูอยากจะรู้จักดาราอยากจะลุเองยากเห็นดารากระจะเข้าชี่เข้าทางมองภาพยนตร์ไทยยุคเนี้ยกับยุคเก่ายุคไทยนี่เป็นยังไงบ้างทุกการแตกต่างเปิดกันยังไงบ้างจริงๆต้องบอกว่าแต่ในยุคแต่ละสมัยเนี่ยมันก็ พัฒนาไปตามทางมาในยุคนั้นสมัยรุ่นนานก็ถือว่ายุคนั้นก็าพัฒนาม,มากนะนอย่างอาชลองก็มีวิกฤตอย่างเงี้ยสงอดาราคนรุ่นนี้มาเล่นแล้กพยาามทำทุกอย่างแต่บังเอิญว่าเทคโนโลยีสมัยโน้นมันมีชื่อสมัยนี้ไม่ได้แต่เดี๋ยวนี้สมัยนี้นักแสดงก็เข่งขึ้นแล้ก็มีการเรียนรู้มากขึ้นแต่ก่อนนักแสดงไม่ได้่าโรงนการแสดงนะทุกคนอยากเป็นนักแสดงเขาก็มาแสดงเลยแต่เดี๋ยวนี้บางคนก็ผ่านโรงเรียนการแสดงมา แล้วก็มีโค้ดแอคติ้งที่ดีเทคโนโลยีมันก็ดีและยังมีเทคนิคต่างๆก็าเลยทำให้หนังไทยเนีต้องยอมรับว่าอยนพัฒนาเก่งเยอมากในงไยม่าเพ่าเดี๋ยนี้ภาพนรไทเรากัักไปเป็น้ลอไหเรื่องล่ไหืงภูมิใจมากที่รางวัลหนังไทยเนี่ยถึงแม้จะไม่ได้รางวัลแต่เราก็ได้ติดเข้าไปประกวดรางวัลอสการ์เีก็ถือว่าที่สุดของที่สุดนะนาะ ได้คิวจัดได้ดูภาพยนต์พวกหลังๆบ้งาไงไหมครันาเขาดูาบา้า,ออางบางครั้ะเพราะอาบแล้วก็ดูบ้างแต่เวลาเด็กๆนี่เขาดูแล้วก็แอบดูครับคิดถึงไหมครับนาอยากทำเล่นน้ำอะไรแบบนี้คิดถึงต้องบอกเลยว่าวงการภาพยนตร์เนี่ยมันเป็นอะไรเป็นสิ่ง,ง,ง,ปปงเป็นตุกใจเ่าคนที่อยู่ในวงการเานี่ยพอนานๆไปรู้ตัวเองก็ ต้องหลุกออกไปหลีกไปจากใจมัถึงนกมอกยากจะกลับมามีการมีสิทธิ์กคนย่าสลายโวยพรสำหรับคนที่จะเข้าชิงแล้วก็ได้รับรางวัลวันนี้โวยอวยพรรบหน้าเลยค่านายต้องบอกว่าทุกท่านที่ได้รับรางวัลวันวนี้ทุกคนมีคุณภาพทางนั้นและทุกคนทำงานด้วยชีวิตด้วยจิตใจไม่ได้ทำเพื่อหวังผลประโยชน์ก็อขอให้ทุกท่านที่ทำงานเกี่ยวกับภาพยนตร์ด้วยชีวิตด้วยจิตใจ จงประสบความสำเร็จทุกคนและขอชื่นชมผู้ได้รับรางวัลในวันนี้ทุกท่านด้วยครับอาค่ะผมไต้รับเหรียญวัสดุก่อนนน้ำตาเข้าลงทะเบียด้วยอะไรด้วยอาการอะไรครับโอเป็นนิ่วในก้อนน้ำดีและเราประมาทเองอาการมันมีอยู่แล้วล่ะแต่เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นขนาดนั้นก็ซื้อยาทานเองพอทานไปทำไปมันยิ่งทำเริกนะมันต้องไ่ไหวล้มลบลบลูกเพื่อมาขอ ตอนนี้สบายแล้วแข็งแรงแล้วนะคับอลน้อต่อรถตันมันดีทิ้งไปสุดแล้วทีนว่าไม่รู้ว่าเศษเรื่อมกันเด็งไปเาทน้ำันดยแล้วสิบกวปีที่ผ่านมามันก้งอกเลืงกเ่อน้ำดีมันเล็กมากแต่ว่าตอนหลังเนี่ยที่หอเขาเห็นมอปีที่แล้วเนี่ย เขาบอกทำไมข้อรำมีมันใหญ่ขนาดนี้เขาบอกมันต้องมีอะไรแน่นอนาว่ามาอะไรมากทีเราก็ประมาทที่ไม่กันแล้วก็ไม่เปดตรีเดินเดินอยู่มีวันไปชุกของลมลิ้มอะไลอยเราใส่ไงบ้างอากาอนหน้านี้่วลมไปแล้วราใส่ไงบ้างก็พอลลมไปลมไปช่วยอาจจดมยาดินไมดมแล้วก็ลุกขึ้นลุกขึ้นเสร็จแล้วก็ไปซื้อยายาแก้ปวดท้องมาด เพราะว่าถ้าสองวันผ่านไปมันหนักขึ้นหนักขึ้นจนไม่ไหวต่อลูกด้วยพาพ่อไปโรงพยาบาลไปดูหมอเขาเขาบอกว่าเขาเตือนแล้วนายไม่มาเราผิดเองเราประมาทเองไม่เห็นเลยว่า่าไปช่วยเขาผ่าตัดผ่าตไปแล้วนอนโรงพยาบาลสิบสองวันทีนี้มันก็ยังออกไม่หมด เพราะมันไปติดกระตับปอดวกพาไปรู้เป็นยังไงตับปอดมากเสียลยต้องหยุดตัวไว้ก่อนไปที่ยี่สบสองเนี่ยอย่าไปเอาทีหลืออกไม่มีอะไรแล้วหมอบอกเาอกเข้าไปสบายแล้วเจ่ว่ายี่สิบกัญญาที่มาถ่ายรูของรอบเลยใช่ไหมคะ้อีกรออกรอดถ้าเป็นคว่ามันอดอะรอของทอดของมันของทอดไม่อ ขามหมูชอบมาหลังจากที่ไปมีอาการเลยตมางนานคลณอาเจ็บปวดรงไหนบ้าะคือมันอาจจะมีอ่ะแต่เราไปยาทำให้ดีเพราะเรากลัวลูกมันจตกใจเพราะว่าเรารู้ว่ายายอยู่ยัพอลูกๆลูกเข้ามาเราไยาให้เ็มาไไมคะไากไหมคะได้ไหมนะได้ไหมคะไม่มคะไ้ไ ความาทุลูกบอกพ่อเีควาัดัาอยากดันทุระชื่อพ่่คหลายคนเป็นคชามากอยนาพยาบาลนะคอบคุณจะไม่เป็นไรครับยังเวียนานยงูเียนร้อยตองมีร้อยห้าคอยากจะบอกกับคนที่ช่าใจเนี่ยค่ะตต้องบอกเลยครับว่า คนสูงวัยประมาทไม่ได้เดี๋ว่าจะคนสูงไปนะครับคนหนุ่มคนสาวก็ประมาทไม่ได้ทุกวันนี้เราไม่รู้ว่าเราทานอะไรเข้าไปบ้างมันมีสิ่งที่มีพิษเพียรคนเข้าไปหรือเปล่าหรือร่างกายเราเองน่มันมีอะไรผิดแปลกเราดูแลตัวเองดีหรือเปล่าถ้าประมาทแล้จะเป็นอย่างผมการต่อโดยธรรมชาติไม่ได้เรื่องเสถียรับเพราะฉะนั้นดูแลตัวเองให้ดีดีเราใส่เวลาดีใช่ไหมคะไม่ได้มีตกตะกอนอะไรกับสุขภาพไม่ห่วงแล้ว ไม่หัวไม่กล้าเป็นอะไรคนยืนิูว่าเิ TV ็นหัวครับขอบคุณทุกคนคร K, ับขอบคุณทุกกำลังใจที่เป็นกำลังใจผม